เดี๋ยวคลิปนี้เราจะอธิบายการเดินทางแบบละเอียดพร้อมกับค่าใช้จ่ายในการเดินทางเราจองตั๋วรถไฟจากแอปพลิเคชัน
เรา
D-Ticket เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถจองตั๋วรถไฟได้ล่วงหน้าตั้งแต่สถานีเหนือสุดถึงสถานีใต้สุดของประเทศไทยเลย
เก็ต มี
เราเริ่มต้นเดินทางจากสถานีขอนแก่นส่วนปลายทางก็คือสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เลือกเป็นรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือหลังจากนั้นเขาก็จะมีรอบเวลาขึ้นมาให้แบบนี้นะทุกคน
ส่วน เลือก หลัง เราก็กดเลือกเวลาที่เราจะเดินทาง
ส่วนเรื่องราคาก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะนั่งชั้นไหน เราเลือกชั้น สาม หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทหลังจากนั้นก็กดจ่ายเงินแล้วก็ไปรอที่สถานีรถไฟได้เลยนี่ก็เป็นสภาพตอนนั่งรอนะทุกคนสถานีรถไฟเขามีจุดสำหรับชาร์จแบตโทรศัพท์ให้ด้วยนะ
หลัง อัน ที่
ไม่ต้องห่วงเรื่องแบตโทรศัพท์จะหมดหรือว่าไม่มีที่ชาร์จ
นะ
เรานั่งรอสักพักใหญ่ๆรถไฟก็มาถึงรถไฟที่เรานั่งครั้งนี้เป็นขบวน
แล้ว
หนึ่งสามสี่อุ้ยลืมบอกว่าการเดินทางครั้งนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะทุกคน
อุ๊ย
เราพกน้องชายมาด้วย ทริปนี้จะเป็นทริปที่ท้าทายสำหรับเรามาก
ทิป
เพราะนี่เป็นการเดินทางท่องเที่ยวครั้งแรกของน้องเรา เป็นการพาน้องออกมาใช้ชีวิตออกมาเปิดหูเปิดตา และเป็นการพาน้องมาเที่ยวทะเลเป็นครั้งแรก เป็นการเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันครั้งแรกด้วย เอาเป็นว่าพี่พามาใช้ชีวิตก็แล้วกันนะ เราเดินทางออกจากสถานีรถไฟขอนแก่นมาถึงกรุงเทพอภิวัฒน์หรือที่เรียกกันว่าสถานีกลางบางซื่อรวมๆแล้วน่าจะใช้เวลาประมาณ
รวม
แปด ชั่วโมงได้ในการนั่งรถไฟ แต่ทริปนี้สบายหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้แบกกระเป๋าเอง ส่วนอาหารแล้วก็กินกันแบบง่ายๆ เพราะนี่ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางที่แท้จริงของเรา พวกเราต้องจองรถไฟกันต่อไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยการบุ๊กรถไฟจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุราษฎร์ธานี รอบเวลาของรถไฟก็มีประมาณนี้เลยนะทุกคน ส่วนเราก็เลือกชั้นที่ประหยัดที่สุดในราคา สองร้อยสิบหก บาท ขบวนที่ หนึ่งหกเก้า หลังจากนั้นเราก็รอขึ้นรถไฟได้เลย จากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็น่าจะใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ชั่วโมงได้ หลับแล้วหลับอีก นี่ก็คือการฆ่าเวลาของเรา ตื่นประมาณ สิบ รอบก่อนจะมาถึงสถานีสุราษฎร์ธานี เรามาถึงที่นี่ประมาณตีสี่ บรรยากาศที่สถานีก็จะประมาณนี้นะทุกคน มีคนนะ แต่มีคนน้อย แต่มันยังไม่จบแค่นั้นนะทุกคนดูให้จบก่อน เพราะว่าปลายทางของเราคือจังหวัดพังงา เดินออกมาจากสถานีรถไฟขวามือจะมีที่ซื้อตั๋วรถบัสเดินทางไปที่เขาหลักจังหวัดพังงา เรามาซื้อตั๋วรถบัสตรงนี้ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อคน แต่ว่าก่อนจะไปถึงเขาหลักระหว่างทางเราไปถึงอุทยานแห่งชาติเขาศกด้วยนะ นี่เป็นบรรยากาศระหว่างการเดินทางนะทุกคน มาภาคใต้นี่ก็ดีนะ มีทั้งทะเล มีทั้งภูเขาด้วย ส่วนนี้ก็เป็นสภาพของน้องชายบอกเลยว่าสงสารมาก ในที่สุดเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางของเราอำเภอตะกั่วป่า เดี๋ยวเราพา backpacker คนใหม่ไปกินข้าวก่อนนะทุกคนดูทรงแล้วน่าจะไม่ไหว และนี่ก็เป็นอาหารมื้อแรกที่นี่ของพวกเรา ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มก็ไปดูที่บ้านแดงหน้าโปรไฟล์เราได้นะ จิ้มลิงก์ได้เลย